สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วครับเซี่ยนตกปลา วันนี้เราอยู่กันที่เขื่อนศรีนครินทร์ครับ อ่า ครั้งแรกอีกแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรกของผม อ่า พี่บีเคยมาแล้วฮะ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่าวันนี้ปลาจะกินเบ็ดไหม วันนี้เป็นทริปอ่าสองวันหนึ่งคืนครับ โอเคครับ
ครับผมนี่นะครับผมคนกำลังชงเหยื่อครับ นี่ครับมือชง
เด็กปั้นเหยื่อ
เด็กปั้นเหยื่อ ก็วันนี้นะครับผมมีนัดเจนะครับแล้วก็ลุงแอบนะครับผมแล้วก็มีผมครับ บีนะครับผมเหมือนเดิมครับ ครั้งแรก ของนัดเจนะครับกับหมายหน้าดินครับเขื่อนศรีนครินทร์ ก็มาติดตามดูครับวันนี้จะเป็นยังไง
เออเลยไปหน่อย ไหนไหนแล้วนี่ บอกแล้วไม่มี ไม่มีแม่
วันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับผม รีวิวแพตกปลาของ ไตหรีดเขื่อนศรีนะครับผมที่เรามาวันนี้ก็เป็นแพขนาดเล็ก ก็ วันนี้ครับก็มากับ น้าเจ นี่ครับ นี่ครับก็เพิ่ง
ลงเบ็ดกันไป ชุดแรก
เพิ่งมาถึงนะครับผมก็ลงเบ็ดกันไปชุดแรกนี่ เพิ่งลงเลยครับ ก็วันนี้ จะพามารีวิวนะครับผมเป็น แพตกปลาของไตหลีดนะครับผม นี่ครับมือชงครับมือฉมัง ลุงแอบไก่ย่างห้าลาว
ลำมันแดก
<laughs> นี่ครับผม
ไหวไหม
ก็ ที่นี่นะครับผมก็สำหรับ คนที่มานะครับผมไม่ต้องเตรียมน้ำเปล่านะครับเขามี น้ำถังบริการ นี่ครับ น้ำถังบริการแล้วก็มีพวก เครื่องนอนก็อันนี้เป็นพวก ของที่เราเตรียมมาก็ที่นุ่งที่นอน มีหมดนะครับก็ไฟก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นแบตติดไฟอย่างนี้ครับผมที่นอน ก็ กระชังช้อนปลาเขาก็มีให้นะครับผม ก็เสื้อชูชีพ เขาก็มีให้ ไม้ถูจานกาน้ำแล้วก็พวกเตาแก๊ส ทุกอย่างมีหมดเลยครับผมแก้วน้ำก็มี เตาปิ้งย่างก็มีนะครับผม ก็ ขยะนะครับผมก็ สำหรับคนที่ตกก็รักษาความสะอาดนิดนึง นี่น้ำแข็งก็มีนะครับผม น้ำแข็งก็มี ก็ห้องน้ำก็มีนะครับผม ห้องน้ำ ก็มีมีห้องน้ำด้วยและที่สำคัญเลยก็คือเรือครับผม ในกรณีแบบได้ปลาแล้วติดต่อเงี้ยครับ เรือเขาก็มีนะครับผม แต่ก่อนลงเรือก็แนะนำว่าต้องใส่เสื้อชูชีพ ใส่เสื้อชูชีพไปหน่อย ก่อนลงไป ปลดปลาหรือว่าอะไรครับเพราะน้ำที่นี่ลึกมากก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ่ายไว้ก่อนรีวิวแพก่อนเพราะว่าเผื่อปลาไม่กินจะได้เอาอันนี้ลงแทน <laughs> ก็นี่ครับเนี่ยสองคนนั้นกำลังวุ่นเลยครับ โอเคเดี๋ยวรอติดตามชมผลงานครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยโดนแล้วครับผม เปลี่ยนหมายปุ๊บโดนเลยเป็นไงติดต่อเหรอ
ติดต่อ
ไหนดิ บอกบอกบอกจะไปดึงอย่าไปดึง
เจอย่าเพิ่งเจดึงไว้แล้วแล้วเจลงไปลงเรือไป
ลงไปดิลงไป
ลงเรือไป
ลงเรือไป
คนเดียวเลยเหรอ
เออ
เออพายไม่เป็นต้องคนเดียวแล้ว
โอ้เสียดายว่ะ
พี่ไปได้เดี๋ยวพี่ไปด้วยก็ได้ปะ
ไปดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเดียวคนเดียวพอ
ไปดิลง
ไม่รู้อยู่หรือเปล่าแต่ว่าเมื่อกี้มันยัง
อยู่อยู่
ว่าจะกินคัน เชี่ยพอวัดแล้วแบบ ติดต่อเลยอ่ะ
เออมันเป็นอย่างนี้แหละรอบที่แล้วก็ติดต่อมันวิ่งมันลากเข้าต่อต่อมันเยอะ ลงเลย
อืมกระตุกเลย
ไม่เป็นไรแบบผมว่ามัน
ไม่รอบที่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละไม่กระตุกอ่ะ
ลองเดี๋ยวลบ
แต่เขาต้องค่อยๆพายนะไม่งั้นเดี๋ยวตื่น
เดี๋ยวดึงก่อนหน้าแรกไม่เป็นไรหรอกแอบดึงเลย
ม้วนนะ ดึงม้วนมาอย่าให้ขาด มีต่อป่ะ
ไม่ติดไม่ติดอัดเลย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  เอ้ยอย่าอย่าอย่าเปิดมากอย่าเปิดมาก
มามา
อย่าเปิดมาก ต่อแล้ว
อือหือ มา
ต่อปะ ต่อปะ
สวิงมาสวิงยาว
ลงลงปลดปลด
ตัวไหน
ปลดเรือ
ทำไมอ่ะตีต่อ
ติดต่อติดแล้ว
เอออย่าดึงดิตีเลยอย่าดึง ไปที่หามัน
โอ้โหเหี้ยอะไรไม่คิดว่าอะไร
เร็วเร็วเร็วอยู่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราต้องเสี่ยง
มักควิดว่ะมันกินมักควิด
ไม่รับอ่ะนะ
ก็ตามกับมักควิดไม่เหรอ
ยืมไปบ้าง น้ำมันลึกมันมุดได้
ต้องปิดอัดอย่างเดียว
ไปย้อนไป
พายพายย้อนไปนู่นเลยแล้วเองต้องเลยเลยไปนู่นอ่ะ
โดนหมดเลยปะ
ไม่เป็นไร
อะไรไปเถอะ
ไปเลย เอากระชอนไปป่ะน่ะ
เอาไปก่อนไปก่อนเอาขึ้นมาก่อนเล่นกับแม่งอยู่งั้นให้นี่ถือไอ้หอบละ ไปเถอะไปเลยมันไปดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อย่าไปเยอะมันเลยเลยย้อนขึ้น
ต้องย้อนไปนู่น
หลุด
โอ้หลุด ขาด
ดูนะ
ขาด
ไม่ไม่พอ
จบข่าว